สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาลงด่านของบอส arena ครับแฟรงกี้ครับโดยใช้ทีมใหม่ๆครับให้รับชมกันนะครับ ทีมครับผมใช้ทีมนี้ครับกัปตันก็คือจะเป็นนูยามาโตะครับคู่กับ S นะครับ6ดาว แล้วก็จะมีโซโลครับโซโล5ดาวของกาชาครับสำคัญครับ แล้วก็ซันจิครับ5ดาวของกาชาครับนี่ก็สำคัญนะครับ ส่วนโซคิง6ดาวบวกแล้วก็แชงครับของ Treasure Map ครับ2ตัวนี้ครับไม่สำคัญครับ หาตัวละครอะไรก็ได้ครับที่เป็นสายหมัดหรือสายธงตัวไหนก็ได้สีอะไรก็ได้ครับใส่มาเถอะครับ เพราะ2คนนี้นั้นผมใส่มาเพื่อจะให้ทีมเต็มๆเฉยๆนะครับ สำคัญนั้นก็มีแค่กัปตันของหนูยามาโตะคู่กับเอสแล้วก็โซโลซันจิและก็เพื่อนครับ ที่ต้องเป็นลูฟี่ครับสีเขียว6ดาวครับ สำคัญมีแค่4ตัวนะครับเพื่อนกัปตันแล้วก็โซโลซันจิ โซกิงแชงนั้นไม่สำคัญครับหาตัวละครอะไรก็ได้เอามาใส่ทีมเนาะ ซึ่งทีมนี้ถ้าหากคุณกลัวว่าเลือดจะไม่พอ แนะนำหาตัวละครอะไรก็ได้ที่มันฮิวเลือดได้ครับที่ฮิวเลือดได้เอามาใส่แทนตำแหน่งของโซคิงหรือแชงสักตัวหนึ่งก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอาร์บีลองครับก็จะมีประมาณนี้ครับ กัปตันนั้นถ้าหากคุณมีลูฟี่ใช้ลูฟี่หาเพื่อนเป็นเอสหรือยามาโตะได้ ถ้าหากคุณมีเอสหรือยามาโตะก็ใช้ซะและหาเพื่อนเป็นลูฟี่ครับกัปตันเพื่อนกัปตันนั้นสามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ มาลุยกันเลยครับซึ่งศัตรูกลุ่มแรกครับเราต้องดอง turn ก่อนนะครับ กลุ่มนี้ไม่ต้องรีบร้อนครับดอง turn ก่อนนะครับ เพราะกลุ่ม2ขึ้นไปเนี่ยเราจะไม่ได้ดอง turn นะครับเราจะดอง turn แค่กลุ่มหนึ่งนะ ก็ดอง turn ไปเนาะ คือทีมนะครับมันต้องดอง turn กันสักนิดหนึ่งนะครับถ้าหากคุณกลัวว่าดอง turn แล้ว เลือดจะไม่พอเอาก็แนะนำว่าหาตัวละครที่มันฮิวเลือดได้อะ ฮิวเลือดได้มาใส่ในช่องของไอ้เจ้า แชงหรือไม่ก็โซกิงนะครับเอามาใส่แทนกันได้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ซันจิกับโซโลนะครับต้องอยู่แถวล่างนะครับเน้นย้ำนะครับว่าซันจิโซโลต้องอยู่แถวล่างเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ขอดอง turn ก่อนเนาะ ซึ่งอีกจุดหนึ่งครับที่ผมแนะนำนะครับก็คือให้ดูการเปลี่ยนตัวครับ การเปลี่ยนตัวของไอ้เจ้า เอสและก็หนูยามาโตะครับ ให้ดีๆนะครับ เพราะตรงจุดนี้สำคัญนะครับการเปลี่ยนตัวนะ ตอนนี้ขอดอง turn กันก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ อีกสัก turn หนึ่งก็พอแล้วมั้ง กะจะกดกินเนื้อได้ไม่กด perfect เวลาต้องการกด perfect ก็ไม่ติดนะ นะครับกลุ่ม2ครับเรามาเริ่มเปลี่ยนตัวครับ กลุ่ม2ครับกดเปลี่ยนตัวครับ S หนูยามาโตะครับ แล้วก็ปล่อยไปครับ กลุ่ม3ครับเจอกับ อุซบแล้วก็โรบินจางนะครับซึ่งกลุ่มนี้นั้น เราต้องดอง turn นะครับจนกว่า skill เปลี่ยนตัว จะใกล้กลายเป็นซูเปอร์เปลี่ยนตัวนะครับเน้นย้ำนะ เพราะ skill super เปลี่ยนตัวนั้นเราจะต้องใช้ในตอนที่เจอกับบอสนะครับ ก็กลุ่มนี้ครับก็เจอการล็อกไม้ตายครับคุณสามารถกดไม้ตายครับได้แค่2ครั้งใน1 turn นะครับแล้วก็จะมีการล็อกค่า chain 3 turn มี damage ตอนจบ turn เนาะเปลี่ยนตัวครับ แล้วกดโจมตีครับตีไออุซบให้ตายครับ มันก็ไม่ตายอ่ะ <laughs> turn 2ครับเจอกับ buff ช็อตครับช็อตเพื่อนกัปตันหรือกัปตันนะครับ2 turn เปลี่ยนกันทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วแพ้ทางสีนะครับ เหมือนเดิมครับตีอุซบต่อครับ โรบินจางครับอย่าเพิ่งตีให้ตายนะครับเราต้องดอง turn ก่อนนะครับ สังเกตนะครับตรงตัวของ S หรือยามาโตะนะครับจะมีคำว่า3นะครับ in 3นะครับ ให้เปลี่ยนจนเหลือแค่1นะครับ เหลือ2แล้ว เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งครับ รอครับ turn ต่อไปครับตอนนี้เหลือ2นะครับ เปลี่ยนให้เหลือ1นะครับ เปลี่ยนตัวครับ เหลือ1ครับพอเหลือ1นะครับคุณสามารถตีได้เลยครับ แล้วก็รองบอสครับโซโลนะครับ ใบกัปตัน5 turn นะครับมีอาร์บีลองเต็ม max เหลือ2 turn แล้วก็จะมีการล็อกโซ่ครับแถวบนแถวกลางนะครับทั้งหมดก็คือ2 turn เอ้ย5 turn สิหากมีอาร์บีลองเต็ม max ก็เหลือ2 turn นะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนกันทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วของมืดมนนะครับ ก็ตรงจุดนี้สามารถใช้ลูฟี่ใส่ support ได้นะครับ ใส่ support เป็นไอ้เจ้า เลลี่6ดาวหรือ6ดาวบวกม่วงหรือจะใส่ support เป็น S หมัดหมาป่าได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้แต่ตรงจุดนี้นั้นคุณต้องมีลูฟี่เอกนะครับคุณต้องมีลูฟี่6ดาวสีเขียวเอคุณถึงจะใส่ support ที่พูดมาได้แต่ทีนี้นั้นผมพูดในฐานะของคนที่ไม่มีลูฟี่นะครับ ถ้าหากคุณไม่มีลูฟี่นั้นก็ให้ดอง turn ครับ ดอง turn ไป1 turn ครับ พอ turn 2ครับ เจอกับ buff หิวข้าวครับ buff หิวข้าว2อัน ซึ่ง buff หิวข้าวนั้นถ้าหากคุณมีอาบิหลักครับอาบิหลักของ ลูฟี่เนี่ยอาบิหลัก อัน ไอของ S สิใช่ของ S นะครับ S กับหนูยามาโตะนะครับอาบิหลักอันนี้ครับ อาบิหลักอันแรกนะครับต้องมีอยู่ที่เวล3นะครับต้องมีอาบิหลักการหิวข้าวที่เวล3ขึ้นไปนะครับถึงสามารถการหิวข้าวได้2อันนะ พอ turn 2นะครับให้กดไม้ตายนะครับของซันจิครับ แล้วกดไม้ตายของลูฟี่ครับ แล้วก็โจมตีครับโดยการโจมตีนะครับให้กดเปลี่ยนตัวก่อนครับเปลี่ยนตัวของ S หนูยามาโตะก่อนครับ และให้กดโจมตีโดยการกดเป็น โซโลซันจิหรือซันจิโซโลก็ได้แล้วก็ลูฟี่นะครับ เพื่อให้ skill ของ super team ออกมานะครับ ต้องกดเรียงก่อนนะ แล้วก็บอสใหญ่ครับแฟรงกี้ครับ แฟรงกี้ เปลี่ยนสีตัวเองครับให้กลายเป็นสีฟ้านะครับ เปลี่ยนกันทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วแพ้ทางสี แล้วก็จะมีกรอบสีลุ้งนะครับ5 turn นะครับซึ่งตรงจุดนี้ครับให้กดเปลี่ยนตัวครับ S หนูยามาโตะครับ ซูเปอร์เปลี่ยนตัวออกมาครับ ซูเปอร์เปลี่ยนตัวนะครับจะทำให้ครับคู่ต่อสู้ครับติดเผาไหม้แบบทะลุกรอบหกเหลี่ยมนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าต้องเป็นซูเปอร์เปลี่ยนตัวเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถทะลุ buff กรอบหกเหลี่ยมได้นะ และให้กดไม้ตายของโซโลครับ แล้วก็ไม้ตายของ S นะครับคู่กับหนูยามาโตะครับ เห็นไหมครับแชงแล้วก็โซคิงครับผมไม่ได้กดไม่ตายครับเพราะมันไม่สำคัญนะครับ สำคัญแค่ลูฟี่เอสหนูยามาโตะแล้วก็โซโลซันจินะครับและกดโจมตีไปเลยครับ กด S หนูยามาโตะครับเป็นตัวละครสุดท้ายเลยครับ แต่ตายก่อนเนาะประมาณนี้ครับด่านของแฟรงกี้นะครับโดยทีมใหม่ๆเนาะก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะ มี damage แรงแหละแต่การผ่านด่านอาจจะต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าหากใครมีก็ลองทำตามได้เหมือนกันนะครับเป็นทีมที่เล่นไม่ยากหรอกแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาเล่นสักนิดหนึ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเลยไหมสวัสดีครับ